หลังสงครามโลกยุติลง พวกหมาก
ได้อพยพหนีมาจากซอมบี้ที่น่ากลัว สังคมนะมีเรื่องประจาประวัติใจครั้งที่สองคือ ในโลกนี้มันมีแต่ซอมบี้โลกของหมากรุกเป็นซอมบี้โปรดช่วยระวังด้วยด้วยโปรดช่วยระวังให้ด้วยเนาะลูกทอดฟังฟังฟังสีดำเป็นเปิดมาฮะพอ
พรบอกว่า
ฮะฟังสีดำเป็นซอมบี้
แค่สมอง
เราต้องอพยพหนีแล้วสู้ต่อสู้กับมัน
ห้าสมอง
ต่อสู้ได้
ฉันคือรัฐบาล รัฐบาล
อืมอืม
ได้ปราบสงครามสงครามหมากรุกซอมบี้ได้เริ่มขึ้น
สงครามหมากรุกซอมบี้เออโดนแดกฉันช่วยเองเออโดนแดกอืมโดนแดกซอมบี้เออโดนแดก
ต้องดู
ต้องโดนแดกทั้งหมดโอ้โหมีบอสบอสบอกว่าให้
ไอ้สมอง
สมองเตียมันเลยฉันต้องใช้เราต้องใช้มาเราต้องเล็งให้คิงต้องต้องเล็งพรก่อน
เราต้องเล็งพรก่อน
เราต้องเล็ง
เราต้องเล็งกับพรก่อนเราต้องเล็งพรก่อน
เราต้องเล็งพรตัวสุดท้ายแล้วมาเล็งที่
และมาเล็งที่ตรง
มาเล็ง
ที่บอส มาเล็งที่บอส
เออโดนเล็ง ต้องเอาชนะ
ต้องเล็งบอส
มันต้องเล็งบอสเออโดนกิน
ทำไมมันกินเก่งจัง
เออ บอสตาย
มอสโดนเด็ก บอสซอมบี้โดนกระทืบ
โดนหมดสภาพ มาเลยสมอง
ทุ่มครึ่งพอดี
มาเออสมอง สมองตามไม่ทัน ตามไม่ทันเหมือนคอมพิวเตอร์อ้าวฮือ อ้า
หนังที่แม่เบิ่งมื้อเช้าเนี่ยมันเข้าตรงไหนวะ เขียนพิมพ์เข้าไปตรง Google ว่าหนังตามหนังอันบางเรื่อง
อืมอืม
มันเป็น
เออโดนลูกกระโดน
perfect เนี่ยค่ะ
ลูกกระโดน
ระวังรู้ชอบซอมบี้ด้วย
เออโดนกิน โดนลูกชอบซอมบี้กิน มันโดนเออโดน สีดำนี่โคตรโหด
หน่วยสว่างชัดๆ
นี่หน่วยสว่างที่ชัด
เราต้องการ ล้างพวกซอมบี้ให้ได้
รอดูเถอะ เออ อ๋อ มาเลตัวนี้ได้ เออโดนแดด ว้าว
ฝั่งซอมบี้ชนะ เราจะไม่ยอมแพ้ให้ซอมบี้
ต้องไม่ต้องโง่ อาเฮือโดนแดก โดนซอมบี้ควีนแดก อาเฮือโดนแดกเหมือนกัน อาเฮือ
อืม ซอมบี้ลูกน้อง <laughs> เป็นยังไงบ้าง ซอมบี้ลูกน้องสีดำ เป็นไง อ่าฉันก็ ไม่ว่าฉันอยากกินสมองอ่าคือ
มันกินไปตัวหนึ่งเออกินมันกล้ากินลูกน้องฉัน น้องฝั่งฉัน อ้าวกินม้าเจอม้า มันเจอม้า เออ กินให้หมด ทำลายล้าง ทำลายล้างเมืองซอมบี้ ทำลายเมืองมีแต่ซอมบี้ ทำลายล้างเมืองที่มีแต่มีแต่ซอมบี้ ทำลายทำลายล้างเมือง นี้จงสิ้นซาก โอ้ เราต้องกินให้ชาบก่อน อือ ฉันเป็นหน่วยสวัสดิ์อะเฮือ ได้เลยส่งลูก ลูกมาแล้วจ้อ ลูกมาแล้ว ลูกมาแล้วจ้อ มันกินไม่ช้าผมทำไม
บอสเริ่มเดินแล้ว
ล้อมบอสเริ่มเดิน โอ้ระวังบอส เราต้องชนะคิง คิงเราอยู่นั่น น้อยทอน อืม เราต้านซอมบี้อยู่ดี
ดีมาก
แม่สิเบิดแล้ว
ดีมากเราต้านซอมบี้
แค่กระเทียม
เฮ้ยบอสซอมบี้มาแล้ว
เอาตอนที่ออกมาตั้งแต่วันที่สิบ
บอสซอมบี้มาแล้ว อืม อืม เราต้านพวก ราชาซอมบี้ เราเราเราฆ่าบอส เราก็คือชนะ
เราฆ่าบอสได้เรา
จะชนะ
อ่า
ฉันเป็นอมตะเว้ย
ฟังฟังบอสซอมบี้บอกว่า
เออฉันเป็นอมตะ อมตะ นายเป็นอมตะเหรอ
อืม อือหือ
อืม
อืม
มาแล้วกู
เราต้องกอดวางคิงกับโกให้ได้
เราต้องกอดวางคิงกับโกให้ได้
แตงสิบเจ็ดไปอาบน้ำเด้อ
อืม
เข้าใจไหม
มันต้องกอดวางคิง
เข้าใจไหมนี่
ครับ
กินตัวแรก
มันต้อง
ไปนั่งใกล้ไอ้มายังไดเราเหลืออยู่เป็นเราเขาเป็นลมเฉย
กอดวางคิง อืม เราไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถเรียนรู้ได้ อืม